เป็นอะไรมาคะ
มีอาการปวดหลังครับผ่าตัดใส่เหล็กแล้วนะฮะไอ้นี่ เอ่อกล้ามเนื้อข้างหลังมันยังตึงมันมันไม่คลายตัว ครับมีอาการเจ็บอยู่นะครับครับก็รักษามาหลายที่แล้วครับ แล้วก็ ครับครับ ครับยินดีครับ
อ่ะขออนุญาตพี่ก่อนอื่นต้องอยากขออนุญาตลงโซเชียลเป็นวิทยาทานก่อนนะ
ครับครับ
โอเคครับตอนนี้ยังปวดยังเจ็บตรงไหนอยู่ชี้จุดเกิดเหตุให้ผมหน่อย
ตรงตรงตรงข้างหลังตรงนี้ครับกล้ามกล้ามเนื้อข้างๆกระดูกสันหลังเนี่ยครับ
ตอนนี้ยังปวดอยู่นะ
ครับมันมันตึงนะครับมันตึง
แล้วจุดไหนอีก
มีมีแค่ตรงนี้
เอาที่เดียวเดี๋ยวผมขอสื่อก่อนนะว่าเกิดจากเจ้ากรรมนายเวรอะไรหรือมีอะไรสิงสู่เราทำให้เราเป็นอย่างนี้ขออนุญาตเอามือเอาเท้าหมดได้ไหมนะฮะขออนุญาตหมดนะเดี๋ยวขออนุญาตหน่อยนะ เจ้ากรรมพี่เนี่ยเขาเรียกปวกมดกับงูเขาสิงอยู่ในตัวพี่ทำให้หลังไม่ดีต่อไปจะทำให้ขากับลูกตาไม่ดีด้วยมันอาจจะเกิดจากเราไปทำอะไรเจ้ากรรมเกี่ยวกับมดกับปวกกับงูเนี่ยช่วงชาตินี้มีฆ่าเขาไปบ้างไหม
ก็ พวกปลวกก็มีนะครับมดมดก็มี
แล้วงูเคยตรงเคยตีเขาบ้างไหม
ไม่ไม่มี
เคยไปทับเขาบ้างไหม
ไม่แน่ใจนะครับแต่
ไม่แน่ใจ
อาจจะไม่ได้เจตนา
เออไม่เป็นไม่เป็นไรไม่เจตนาก็ไม่เป็นไรแต่เขาตายไปเขาเป็นผีมาสิงอยู่ในตัวพี่นะฮะเดี๋ยวผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้เราช่วยฟรีตอนนี้ยังปวดอยู่นะ อ้าวยังตึงๆยังปวดอยู่นะเอาก้มหน่อยนะผมเอาทุบเบาๆทุบเบาๆ กระดูกมันเคลื่อนอยู่สองจุดผมจะเสกให้กระดูกมันเข้าที่นะ อ้าวลูกพี่ลองเดินดูโล่งไหม เดินก้าวยาวเลยก้าวยาวเลยนะฮะ อ้าวเดินกลับมานะฮะ เอาละนายแบบคนล่าสุดของประเทศไทยได้เกิดขึ้นแล้ว นี่นายแบบเราเป็นไงลูกพี่
ก็
โล่งยัง
ครับรู้สึกเบาเบาลงเยอะเลย
อ้าวลองก้มดูลองก้มดูพิสูจน์เลยฮะลองก้มดู ดีไหมหายปวดหลังยัง
มันมันเบาขึ้นเยอะครับ
โอเคเอาล่ะ happy นะพี่นะ
ครับครับ
Happy New Year นะ
ครับยินดี
เดี๋ยวใกล้เทศกาลอะไรครับ รับอั่งเปายัง
รับ
เอาล่ะปรบมือให้คุณพี่เท่าไหร่ครับ
มีท่านไหนอีกไหมคะเตรียมใจแต่เต
เอาล่ะ